สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ 10.11 แบบรูปของจำนวนบนตาราง 100 จากตารางร้อยนะคะนักเรียนให้สังเกตจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนี้นะคะ คือจำนวน 12 13 14 15 16 17 จากซ้ายไปขวา 12 13 14 15 16 17 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ จากขวาไปซ้าย 17 16 15 14 13 12 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 ต่อไปนะคะ ให้พิจารณา จำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีชมพู 65 66 67 68 69 70 นะคะ จากซ้ายไปขวา จำนวน 65 66 67 68 69 70 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 และจากขวาไปซ้าย 70 69 68 67 66 65 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นะคะ สังเกตจำนวนในตารางร้อยนะคะนักเรียน ดังนี้นะคะ จำนวนจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 และจำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 1 จากตารางร้อยนะคะนักเรียนให้สังเกตจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้นะคะ จำนวน 30 40 50 60 70 นะคะ จากบนลงล่าง 30 40 50 60 70 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 และ จากล่างขึ้นบนนะคะนักเรียนจำนวน 70 60 50 40 30 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 ต่อไปนะคะ ให้พิจารณาจากจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะจำนวน 2 12 22 32 42 จากบนลงล่างนะคะ 2 12 22 32 42 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 และ จากล่างขึ้นบนนะคะ 42 32 22 12 และ 2 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นะคะนักเรียน ให้สังเกตจำนวนในตารางร้อยนะคะ จำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 และ จำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นะคะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจ รูปต่อไปนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อยเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ จำนวนแรกก็คือ 48 นะคะ และช่องว่างที่หายไป นักเรียนมาช่วยคุณครูเติมนะคะ จาก 48 นะคะ จากขวาไปซ้ายจำนวนต้องลดลงทีละ 1 ใช่ไหมคะนักเรียน 48 ก็จะเป็น 47 แล้วเป็น 46 นะคะ ต่อไปก็คือ 45 ลดลงทีละ 1 จาก 45 ก็เป็น 44 นะคะ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูจำนวน 46 นะคะ 46 จากบนลงล่าง จากบนลงล่าง จะเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 ใช่ไหมคะนักเรียน จาก 46 ก็จะเป็น จำนวนเท่าไหร่คะ เป็น 56 56 เพิ่มอีก 10 ก็เป็น 66 66 เพิ่มอีก 10 ก็จะเป็น 76 นะคะ และก็ไปที่ 86 นะคะนักเรียน เราก็จะได้คำตอบ ครบทุกช่องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนดูจำนวน 45 นะคะ และ ช่องด้านข้างหายไปนะคะนักเรียน เราก็มาสังเกตดูว่า ตัวเลข 45 นะคะ จากซ้ายไปขวา จากซ้ายไปขวาจำนวนต้องเพิ่มขึ้นทีละ เท่าไหร่คะ ต้องเพิ่มขึ้นทีละ 1 นั่นเองค่ะ 45 ก็จะเป็น 46 นะคะ และ 47 48 และก็ 49 นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูจำนวนเลข 9 นะคะ เลข 9 ต่อจาก 9 หายไปนะคะ แต่ว่าเรามาดูนะคะที่หายไป เริ่มจากบนลงล่างใช่ไหมคะ จากบนลงล่างก็คือต้องเพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ จาก 9 ต่อจาก 9 ก็คือ 19 19 เพิ่มขึ้นอีก 10 ก็จะเป็น 29 นะคะ จาก 29 เพิ่มขึ้นอีก 10 ก็เป็น 39 จนมาถึง 49 นะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ มีใครตอบถูกทุกช่องบ้างไหมคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากตารางร้อยจำนวนจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1จำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ1จำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10และจำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ10นะคะ เด็กๆเรียนรู้จบแล้วทำการบ้านหน้า 67 ถึง 68 เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเติมคำตอบ การบ้านหน้า 69 รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียน เติมให้ถูกต้องด้วยนะคะ ส่วนการบ้านหน้า 70 เป็นแบบฝึกท้าทาย นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านให้ครบทุกหน้านะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ